คุณกำลังจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า ฟังคลิปนี้นะครับ สังเกตตัวเองว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้ไหม ผิวคล้ำ คอดำ ติ่งเนื้อ กับพุงแล้วไขมันแข็งและหนาแน่น แสดงว่าคุณกำลังจะเป็นเบาหวาน สัญญาณหนึ่งคือผิวคล้ำบนนิ้วของคุณ อีกสัญญาณหนึ่งคือถ้ารอบเอวของคุณมากกว่าครึ่งของความสูงของคุณ เท้าบวม แล้วก็มีความดันโลหิตสูง เข้าใจว่าทำไมมันเกิดขึ้นภายในหลอดเลือดภายในร่างกายของคุณ นี่คือปริมาณน้ำตาลที่ควรอยู่ในนั้น1ช้อนชา แต่ถ้าร่างกายมีปริมาณน้ำตาลเพิ่มขึ้น จากสิ่งนี้กลายเป็นสิ่งนี้ ร่างกายของคุณควรได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวด เมื่อคุณกินอาหารที่จะเพิ่มน้ำตาลในเลือดของคุณ ก็อาจจะเพิ่มอีก เพิ่มอีก การทานซีเรียลในตอนเช้าอาจเพิ่มปริมาณน้ำตาลขนาดนี้เลยทำให้อินซูลินเพิ่มสูงขึ้นมาก และใช้เวลานานกว่าจะลง ตอนนี้คุณจะรู้สึกหิว เหนื่อย และกินมากขึ้น แต่อินซูลินของคุณที่สูงอยู่แล้ว คุณก็ยังกินน้ำตาลเข้าไปอีก อินซูลินของคุณจะสูงตลอดเวลาทำให้คุณกลายเป็น new normal ความปกติใหม่ของคุณ เรียกว่า hyperinsulinemia และความปกติใหม่นำไปสู่ความเจ็บป่วย ถ้าสนใจป้องกันเบาหวาน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะครับ รู้ทันเบาหวาน ดีกว่ารู้งี้ เบาหวานป้องกันได้